มารับใบทะเบียนสมรสครับ
ฉันไม่เห็นด้วย อยู่ๆจะมาเพิ่มสินสอดทองมั่น ตอนนั้นเราตกลงกันไว้ที่สองหมื่นถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องแต่ง
ก็ได้ค่ะ งั้นก็ไม่ต้องแต่ง
เอ้ยเดี๋ยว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 คิดจะไม่แต่งก็ไม่แต่งงี้เหรอ คุณเป็นแม่คนแล้วนะ ทำตัวเป็นเด็กไปได้อ่ะ อย่าเห็นแก่ตัวแบบนี้ได้ปะผมกับแม่ก็ดีกับคุณมากเลยไม่ใช่เหรอ
ไฟ คุณว่างานแต่งของเราเนี่ยจะจัดแบบไทยๆหรือว่าจัดในโรงแรมดีอะแล้วชุดแต่งงานเนี่ยมันก็สวยทั้งสองแบบเลย ฉันเลือกไม่ถูกแล้วอะ
ผมก็แล้วแต่คุณน่ะ ขอแค่คุณชอบก็พอ ผมแค่ อยากแต่งงานกับคุณเร็วๆอ่ะแต่ถ้าคุณเลือกไม่ได้อ่ะ งั้นเราจัดงานแต่งทั้งสองแบบเลยก็ได้นี่ คุณก็จะได้สวมชุดแต่งงานทั้งสองแบบเลยไง
แต่ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็จะฟุ่มเฟือยเกินไปอะ เอองั้นฉันว่าเราแต่งกันแบบธรรมดาก็ได้ <laughs> เฮ้ยนี่คุณดูดิ ชุดนี้สวยมากเลยอะ
สวยจริงด้วยอ่ะ คนเขาว่ากันว่าผู้หญิงอ่ะ จะสวยที่สุด ก็ตอนสวมชุดแต่งงานนี่แหละ ไว้ถึงงานแต่งของเราอ่ะ ผมจะไม่เช่าชุดให้คุณ แต่จะซื้อให้คุณเลย
ตั๊กเรื่องสินสอดทองมั่นเนี่ยแม่เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนะแสนแปดหนูคิดว่ายังไงอ่ะพอหรือเปล่า
แม่ครับ ผมว่าเราน่าจะไปยืมเพิ่มดีกว่าไหมครับถ้าพ่อกับแม่ตาคิดว่าเราให้น้อยไปอ่ะผมจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอ่ะ
โอ้จริงด้วย
ไม่ต้องไปยืมใครแล้วค่ะ แม่คะ หนูเห็นถึงความตั้งใจของแม่กับไฟแล้วเนี่ย แค่แสนแปดก็พอแล้วค่ะ
จริงนะโอ้ยหนูนี่มีความคิดดีมากเลยอะอ่ะมากินข้าวนะจ๊ะลูกนะกินเยอะๆเลยนะลูก อุ้ยทำไมผมเป็นแบบนั้นล่ะมาเดี๋ยวแม่มัดให้จ้า มาลูกอุ้ยลูกสะใภ้แม่ผมสลวยสวยเก๋มากเลยจ้า
แม่คะ หนูว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโอเคเลยนะคะ อากาศก็ถ่ายเทดี แถมยังอยู่ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินด้วย
ใช่ครับแม่งั้น แม่เอาตามที่ตั๊กบอกเลยดีไหมครับ
ได้ถ้างั้นแม่จะไปจัดการเรื่องเงินดาวน์เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะแม่ หนูว่าเงินดาวน์บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราออกกันคนละครึ่งก็ได้นะคะ
ตั๊กหนูเนี่ยกังวลเรื่องชื่อเจ้าของบ้านใช่ไหมล่ะไม่ต้องคิดกังวลไปหรอกแม่เนี่ยไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้นแม่ซื้อบ้านให้เป็นพวกเราสองคนเพราะฉะนั้นชื่อบ้านเนี้ยก็เป็นชื่อของพวกเราสองคนอยู่แล้วจ้ะ
คุณว่าฉันเห็นแก่ตัวอย่างนั้นเหรอ พวกคุณดีกับฉันเนี่ย มันก็เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ตั้งแต่ที่ฉันท้องโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย พวกคุณก็ปฏิบัติกับฉันไม่เหมือนเดิม เรื่องนี้เนี่ย พวกคุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะ
ตั๊กผมมารับแล้วกลับบ้านกัน มัวเหม่ออะไรอยู่อะ
ไฟ ฉันว่าเราเช่าชุดกันดีกว่า งานแต่งอ่ะมันจะไม่มีชุดแต่งงานได้ไง อีกอย่างเนี่ยท้องฉันก็ยังไม่โตเลย ยังใส่ได้อยู่อ่ะ นะ
นี่ตั๊ก คุณกำลังท้องอยู่นะ จะไปคิดเรื่องแต่งงานทำไมอะไม่อายแขกที่จะมางานบ้างหรือไง แล้วไม่ต้องคิดเรื่องชุดแต่งงานเลยนะแค่เช่าเนี่ยยังรู้สึกเปลืองเงินเลย
แต่ว่า
จะกลับมาบ้านนะ ถ้าอยากใส่มากก็หาเงินมาเช่าเองแล้วกัน
เอ้ยแม่คะ นี่แม่จะทำอะไรอ่ะ
นี่ก็ผมเธอมันยาวเกินไปอ่ะแย่งสารอาหารเด็กหมดนี่ตัดออกเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะแม่ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะคะ
โอ๊ยอย่าไปตัดเลยแม่ ช่างมันเถอะเพราะถ้าตัดผมสั้นอ่ะโคตรไม่สวยเลยเห็นแล้วรำคาญลูกตา
เออจริงด้วยตั๊ก ฉันเนี่ยลองมาทบทวนดูแล้วนะไอ้สินสอดทองมั่นเนี่ยเธอเอาไปแค่สองหมื่นก็พอตัวเลขเนี้ยมงคลแล้วนะ
อะไรนะคะแม่ แต่ว่าเราตกลงกันแล้วนะคะ
ตกลงอะไรก็เธอตั้งท้องกระทันหันฉันไม่ได้เตรียมตัวถ้าเกิดให้สินสอดเธอไปเธอก็ไปให้พ่อให้แม่เธอหมดสิแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนมให้ลูกล่ะหัดคิดซะบ้างสิ เฟอร์นิเจอร์บ้านเราเนี่ยต้องเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะลูกตู้ไม้เตียงไม้ชั้นวางทีวีก็เป็นไม้
ดีเลยครับแม่
แม่คะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเรือนหอของหนูกับไฟไม่ใช่หรอคะ แต่ทำไมถึงมีชื่อแม่อยู่แค่คนเดียวอะ
นี่ มีบ้านให้อยู่ก็บุญแล้วจะเอะอะโวยวายแล้วหนาแล้วฉันเนี่ยก็มีลูกชายแค่คนเดียวยังไงบ้านหลังเนี้ยก็เก็บไว้ให้พวกเธอในอนาคตอยู่ดีจะแบบไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าสิทธิ์ในทรัพย์สินกับสิทธิ์ในการอยู่อาศัยเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะ แล้วถ้าเราสองคนหย่ากันเนี่ยภายหลังเราจะแบ่งทรัพย์สินกันยังไงอะแม่
อ้าวตั๊กพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะนี่ขนาดยังไม่ได้จดทะเบียนก็คิดจะหย่ากันแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ฉันก็แค่สมมุติขึ้นมา
สมมุติบ้าอะไรกันนะบ้านหลังนี้แม่ฉันเป็นคนซื้อนะ
พอพอพอ นี่ยังไงเรือนหอเนี่ยมันก็มีแค่หลังเดียวถ้าเธอไม่พอใจนะก็ให้พ่อแม่เธอซื้อให้ใหม่สิ
แม่ครับอย่าไปสนใจเลยครับเรามาดูกันต่อดีกว่า
ช่วงแรกที่พวกคุณดีกับฉันเนี่ย เพราะกลัวว่าฉันจะไม่พอใจ เพราะว่าอายุเยอะปูนนี้แล้วเนี่ย แถมสันดานไม่ดีอีกด้วย กลัวว่าจะไม่มีใครเอาอะดิ แต่พอรู้ว่าฉันท้องเนี่ย ก็คิดว่าฉันจะไม่หนีไปไหน พวกคุณก็เลยเผยธาตุแท้ออกมา เริ่มเอาเปรียบฉันทุกอย่าง กดขี่ฉันสารพัด พวกคุณนี่มันน่ารังเกียจจริงๆเลย
แล้วทำไม มาพูดตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรอะเรื่องสินสอดทองมั่นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจรีบแต่งงานดีกว่าเพราะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยท้องก็โตแล้วฉันจะขายหน้าเปล่าๆ
ใช่ แค่แม่ยอมให้เราแต่งงานกันเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนละ คุณกำลังท้องอยู่ด้วยอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ให้แต่งด้วยหรอก
พูดออกมาได้เนาะ เห็นแก่ตัว แล้วลูกในท้องเนี่ยมันไม่ใช่ลูกคุณหรือยังไง
อ๋อนี่คุณจะไม่แต่งใช่ปะ งั้นคุณก็เลี้ยงลูกไปคนเดียวนะ แล้วอย่ากลับมาขอร้องพวกเราล่ะ ไปเถอะแม่
เดี๋ยวก่อน
สุดท้ายก็รู้จักเอาตัวรอดนี่
ฉันว่าแผนการของพวกคุณเนี่ยล้มเหลวแล้วล่ะ ฉันไม่ได้ท้อง
อะไรนะ
อะไรนะ พอดีระหว่างที่ตรวจครรภ์วันนั้นเนี่ย ที่ตรวจมันมีปัญหา ฉันกะว่าจะบอกพวกคุณอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าพวกคุณเนี่ยจะเผยธาตุแท้ได้เร็วขนาดนี้
ฟ้าคือว่าผม โอ๊ย
ต้องขอบคุณความผิดพลาดในครั้งนี้นะ ที่ทำให้ฉันเนี่ยได้เห็นธาตุแท้ของพวกคุณ ดีแล้วแหละ ที่เด็กเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากพ่อที่เฮงซวยแบบคุณ เราเลิกกันเถอะ การแต่งงานและมีลูกควรคิดอย่างไตร่ตรอง และผู้หญิงควรมั่นใจจริงๆว่าพ่อของลูกคือคนไม่ใช่สัตว์